สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง Pentacles Star นะคะ ก็เข้าเดือนกันยายนแล้วนะคะ ทุกท่านสบายดีไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ อัปเดตให้รู้กันได้นะคะ ใต้คอมเมนต์ด้านล่างเลย ผู้อ่านก็ คิดถึงนะคะ ไม่ได้ออกคลิป 2 อาทิตย์ได้มั้งนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตเกี่ยวกับราศีกรกฎนะคะ คุณกับเขานะคะ คนที่มีประเด็นนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ดูได้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่ามาอัปเดตนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในเดือนกันยายนดาวพุธก็เดินหน้าแล้วอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีจันทรุปราคาด้วยนะคะ ก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ในเรื่องดีๆ ดีกว่านะคะ เดือนนี้น่าจะเป็นพลังงานดาวดีๆนะคะ ไม่มีแต่ good news ละกัน ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็น bad news เกิดขึ้นนะคะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในช่วง เดือนกันยายนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้และตอนนี้แล้วก็ที่เวลาที่อันใกล้นี้นะคะ ราศีกรกฎคุณกับเขานะคะ มีอะไรพลังงานเป็นอย่างไรนะคะ มาอัปเดตกันดูสิคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คิดถึงใครอยู่คะกรกฎคุณคิดถึงใครอยู่ ว้าว แต่ว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามานะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือคนคุยดีลกับใครที่มันไม่ได้แบบ ตอบโจทย์ แต่คุณกำลังจะเจอสิ่งที่ดีนะคะ นี่ฮอตด้วยนะคะ9เหรียญมีเสน่ห์เลยล่ะช่วงนี้10ถ้วย ว้าว อาจจะมีเรื่องดีๆแล้วนะ กรกฎคะ Hermit นะคะ คุณก็อาจจะใช้ความคิดเยอะเลยแหละ ต่อไปจากนี้จะพิจารณา ใดๆเลยคนที่เข้ามานะคะ ต้องคุณคิดว่าต่อไปเนี้ย คุณจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไตร่ตรองดูให้ดีนะคะ ใต้สำรับเป็น หนึ่งไม้นะคะ โอ้ยไม่ต้องห่วงเลย กรกฎ ผู้อ่านคิดว่าตอนนี้นะ คุณกับเขาคนที่คุณดีลอยู่นะคะ ในบางรายเอาอ่านในเคสแรกก่อนเนาะเคสแรกคือคุณกับเขาอาจจะไม่ได้ติดต่อกันมาสักแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะแบบเหมือนกับว่าห่างหายกันไปอ่ะ ไม่รู้ว่าใครบล็อกใครแหละ หรืออาจจะยังไม่ได้บล็อกหรอก แต่ว่ามันเหมือนกับว่า ห่างหายกันไปอ่ะ ไม่ว่าคุณกับเขาจะดีลกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่เหมือนกับว่า อยู่ดีๆเขาก็หายไปนะคะ แล้วคุณน่ะก็ยังคิดถึงเขายังส่องยังแบบว่า ติดตามนะคะ เรื่องราวของเขาอาจจะเข้าไปดูสตอรี่หรือว่าเข้าไปดูแค่โปรไฟล์ก็ยังดีนะคะ เห็นได้แค่รูปที่อาจจะมีเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เข้าไปดูเขานะคะ คนคนนี้ที่คุณดิวด้วยเนี่ย พูดถึงว่าเขาอะตอนนี้อาจจะเหมือนกับว่ามีเรื่องที่ต้องทำเยอะก็เป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะมีการงานหรืออาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องไปพบปะผู้คนในวงสังคมของเขา ก็ทำให้คุณอะ ไม่ได้คุยกันนะคะ มาในระยะหนึ่งแล้ว แต่ผู้อ่านคิดว่าใดๆเลยก็แล้วแต่นะ ถ้าสมมติว่าคุณนะ เขาเรียกอะไรคะ มีความรู้สึกให้คนของคุณคนเนี้ยที่คุณดิวอยู่อะค่อนข้างเยอะนะกรกฎ ผู้อ่านคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น 3ถ้วยเนี่ยนะคะ เขาอาจจะติดต่อมาแหละนะคะ แต่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ผู้อ่านให้แบบ 3 เดือนขึ้นเลยนะคะ อาจจะแบบว่าหลังจากนี้จนถึงปลายปีอาจจะได้มีการพบปะกันก็ได้ ถ้าสมมติในรายที่ไม่ได้เจอกันเลย แล้วไม่ได้คุยกันเลย แล้ว อยู่ดีๆอ่ะ ช่วงปลายปีอย่างเงี้ยถ้าอยู่ไกลกันนะคะ หรือแม้อยู่ในประเทศเดียวกัน แต่เราไม่ค่อยได้เจอกันอยู่คนละพื้นที่ ผู้อ่านคิดว่าคุณทั้งคู่อ่ะจะมีสิทธิ์ที่จะมีโอกาสนะคะ ได้มาใช้เวลาร่วมกันเนาะ เพราะว่ามี10ถ้วยด้วยอ่ะ10ถ้วยมันหมายถึงความสุขนะคะ ใดๆเลยก็แล้วแต่การกลับมาคราวเนี้ยหมายถึงว่าถ้าคุณทั้งคู่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะในรายที่แบบยังไม่ได้แบบเลิกกันหรือว่าอะไรนะคะ แค่แบบความสัมพันธ์มันดูแบบ อืดๆเอื่อยๆแล้วก็คือแบบต่างห่างหายกันไปอ่ะผู้อ่านคิดว่าคุณทั้งคู่อ่ะมีโอกาสที่จะได้กลับมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ภายในสิ้นปีนี้แหละอาจจะมีข่าวดีนะคะ แล้วการได้กลับมาคุยกันของคุณทั้งคู่อ่ะมันอาจจะทำให้คุณทั้งคู่อ่ะ ได้ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ จากการที่คุณอ่ะ ไม่ได้มีสถานะอะไรกับคนคนนี้เขาอาจจะชัดเจนกับคุณนะคะ ขอ commitment ก็เป็นไปได้นะเนี่ย อาจจะมีงานรื่นเริง มีข่าวดีต่อไปจากนี้ได้ commitment ได้มั่นหมาย ถ้าคุณเป็นแค่คนคุย คุณก็อาจจะได้เลื่อนขั้นไปเป็นแฟน นะคะ แบบ Official แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ เป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ commitment สักทีนะคะ ผู้อ่านคิดว่าอาจจะมีข่าวดีในเร็วนี้นะคะ เกี่ยวกับคุณกับเขา เขาอาจจะให้สถานะคุณที่ชัดเจนมากขึ้น ตอนนี้คุณกับเขาอาจจะต้องอยู่ห่างๆกันสักพัก อาจจะด้วยเรื่องงานเรื่องเวลาอะไรที่มันไม่เป็นใจนะคะ หรือว่าความไกล ถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่อยู่ไกลกันจริงๆอะนะ แต่ใดๆเลยก็แล้วแต่ถ้าคุณได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งน่ะ ความชัดเจนน่ะมันอยู่ตรงนี้นะคะ 10ถ้วยมาแล้ว แล้วก็มี 4ไม้เท้าอีกอะอนาคตที่ เกิดขึ้นน่ะมันก็อาจจะเป็นการแต่งงานหรือการมั่นหมายหรือเขาไม่เคยบอกว่าเขาชอบคุณรักคุณหรือว่าใดๆเขาก็อาจจะปริปากพูดในคราวนี้แหละนะคะในช่วงผู้อ่านให้เวลาอยู่ในระหว่าง 3-4 เดือนขึ้นไปนะคะอาจจะเป็นคริสต์มาสปีใหม่ไปแล้วนะคะที่คุณอาจจะได้รับข่าวดีจากเขาเขาอาจจะแบบไปนั่งคิดนั่งไตร่ตรองนะคนของคุณแล้วก็ได้ความชัดเจนว่า เขาขาดคุณไม่ได้หรือว่าเขาอ่ะไม่ได้รักใครเท่าคุณไม่มีใครเหมือนคุณอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็จะได้แบบลงเอยกันแบบ happy ending นะผู้อ่านคิดดูว่าเป็นแบบนั้นนี่คือในรายที่คุณห่างหายกันไปแล้วชาวกรกฎก็คิดถึงคนของคุณมากนะตอนนี้นะผู้อ่านคิดว่าให้ทำใจเย็นๆนะคะมันมีการเริ่มต้นที่ดีต่อไปจากนี้นะอาจจะต้องใช้เวลาแต่ว่าไม่นานเกินรอนะคะ ความ สุขกำลังจะใกล้เข้ามาแล้วนะคะ3ถ้วยและอีกในกรณีหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่า คุณนะคะมีคนคุยคุยอยู่นะแล้วเขาแบบหายจากคุณไปคุณไม่ต้องเสียใจนะคะกรกฎคุณน่ะจะมีคนเข้ามาใหม่อาจจะมีให้เลือกมากกว่า2คนก็เป็นไปได้นะคะเพราะพลังงานคุณตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ดาวศุกร์ก็เข้าในมุมที่ดีด้วยในตาม หลักของดวงดาวนะคะในช่วงกันยายนนี้ผู้อ่านคิดว่าคุณเองอ่ะกรกฎคุณก็มีเสน่ห์นะตอนนี้ถ้าในรายที่ คุยแล้วก็แบบมีพวกแบบมาหายไม่ชัดเจนอ่ะถึงคุณจะยังคิดถึงเขาอยู่แต่ไม่ต้องไปแคร์มากเลยเพราะว่าคุณจะมีคนเข้ามาที่ คุณรู้สึกถูกใจมากกว่าแล้วคุณก็ฮอตมากด้วยนะคะเนี่ย3ถ้วยมีเข้ามาให้เลือกมากกว่า2แน่นอนนะคะแล้วคุณเอาตัวเองออกไปแบบปาร์ตี้ไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนฝูงใดๆเลยก็แล้วแต่คุณมีสิทธิ์นะคะที่เขาคนนั้นจะเข้ามาผ่าน วงสังคมของคุณนะคะเพื่อนฝูงคุณหรือเข้ามาทางโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะสามารถเข้ามาแล้วก็ พัฒนาไปได้ยาวๆอ่ะเพราะว่ามันมี10ถ้วยอย่างเงี้ย มี10ถ้วยมี4ไม้เท้าแสดงว่าคนคนนี้ ถ้าเขาเข้ามาแล้วแล้วเขาชัดเจนกับคุณเขาดูแบบว่าห่วงใยดูคุยเรื่องอนาคตชัดเจนแล้วก็คุยแล้วมันคลิกอะไรอย่างเงี้ยขอให้คุณค่อยๆดูแล้วก็พิจารณานะคะว่า คนที่เข้ามาเนี่ย ถูกไทยคุณไหมถูกจริตคุณไหมนะคะค่อยๆศึกษากันไปเพราะแนวโน้มของเขาคนนี้ที่จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณที่เป็นคนใหม่นะพลังงานใหม่เนี่ยนะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณไปได้กับเขายาวๆอ่ะ ถามว่าจะเป็นคนที่คุณคิดถึงอยู่คนเก่าที่คุณดิวอยู่ได้ไหมก็เป็นไปได้เช่นกันถ้าเขากลับมาในช่วงเวลา 3-4 เดือนนี้นะแต่ว่าคุณคนใหม่ที่เข้ามาก็เป็นพลังงานดีผู้อ่านบอกเลยนะคะว่ากรกฎจะเลือกไม่ถูกเลยล่ะคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องเลือกนะคะมีเกณฑ์ต้องเลือกมีช้อยมาให้เลือกเพราะคุณมีเสน่ห์มากนะคะอย่างที่บอกเนาะก็เป็น2เคสก็คือ คนที่คุณดิวอยู่นะคะถ้ายังรักกันอยู่คุณก็เข้าไปส่อง story เขาเนี่ยแหละเข้าไปส่องไม่ว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อคุณมาหรือไม่ได้คุยกันสักพักนึงแล้วก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะกลับมาคุยกับคุณจะกลับมาครั้งนี้ก็ชัดเจนกับคุณนะคะเขาอาจจะเป็นพลังงานชาวธาตุดินได้กันพฤษภมังกรหรือว่าเป็นธาตุน้ำได้นะคะกรกฎพิจิกมีนได้แล้วก็เป็นพลังงานอาจจะอายุเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณนะคะมีความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีเหตุมีผลเลยล่ะคนคนนี้นะคะพอสมควรตอนนี้เขากับคุณอาจจะห่างกันไปนะคะสำหรับกรณีคนที่ ยังรักกันอยู่นะ แล้วก็กลับมาเขาก็จะมีความชัดเจนให้คุณนะคะแต่อีกในกรณีหนึ่งที่บอกว่าเป็นแค่คนคุยคุยแล้วแบบอยู่ดีแบบมาแล้วโกสคุณแบบหายมามาหายหายคุณไม่ต้องไปสนใจเลยคุณจะมีคนเข้ามานะคะให้เลือกมากกว่า2ในเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็อาจจะเป็นพลังงานที่คุณนะสามารถดีลกับเขาได้ไปยาวๆเลยนะคนคนนี้นะคะเข้ามาได้2ทางอย่างที่บอกว่ามาจากเพื่อนแนะนำได้สังคมของคุณหรือว่ามาจากโลกโซเชียลนะคะโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชันทั้งหลายมาได้หมดเพราะต่อจากนี้ไปเนี่ยกรกฎจะมีเสน่ห์มากเลยในเดือนกันยาเป็นต้นไปนะคะมีเสน่ห์มากขอบอกไม่ต้องห่วงเลยว่าหัวกระไดจะแห้งนะคะไม่แห้งแน่นอนเนาะไม่ว่าจะคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายโอเคมาดูไพ่ Romance Angel กันหน่อยดีกว่าว่าไพ่นะคะอยากจะแนะนำอะไรให้กับกรกฎในช่วงกันยายนนี้บ้างนะคะคุณกับเขา ดูสิคะ Soulmate ว้าวว้าวว้าว เอาล่ะคุณกับเขาเป็น soulmate กันนะคะไม่ว่าทั้งคนที่ดูอยู่แล้วรอความชัดเจนนะคะคุณทั้งคู่มีความเป็น soulmate กันยังไงก็ยังไม่จบกันง่ายๆนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ เพิ่งดีลกับใครแล้วมีปัญหาแล้วไม่ได้คุยกันนะคะคุณก็จะพบกับความรักใหม่คนที่มีความเป็นเนื้อคู่เป็น soulmate ของคุณเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ มาแล้ว timing ที่เหมาะสม ขอให้คุณเชื่อมั่นเข้าไว้นะคะว่าคุณจะเจอคนที่ใช่นะคะต่อให้คนที่คุณดิวอยู่จะมีปัญหาใดๆถ้าเขาเป็น soulmate ของคุณเขาก็จะวนกลับมานะคะ ไหนมาดูไพ่ ข้อความนะคะ The Truth จาก คนของคุณกันดีกว่า ว่า เขามีอะไรอยากจะบอกกรกฎมั้งคะในช่วง นี้นะคะ มีความในใจใด ๆนะคะ จากคนของคุณเนี่ย คนที่คุณดิวดิวอยู่เนี่ยแหละนะคะ หรือแม้กระทั่งพลังงานใหม่ มีอะไรที่อยากจะพูดความในใจกับกรกฎมั้งคะ <laughs> I want to tell you how I feel เขาอยากจะบอกคุณว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเขามีความรักให้กับคุณนะ คนของคุณเนี่ยไหนขออีกใบหนึ่งสิคะ I wish I could take back my words ก่อนหน้านี้เขาอาจจะพูดอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะคะ หรือห่างหายจากคุณไป แต่ผู้อ่านคิดว่าเขาอยากจะเอาคำพูดที่ไม่ดีทิ้งไปนะคะ แล้วอยากจะบอกความรู้สึกในใจจริงๆ ที่เขามีกับคุณนะคะ บอกเลยถ้าเขาเป็น soulmate ของคุณนะคะ อย่างที่ไพ่ Romance Angel ขึ้นมานะคะ ชาวกรกฎเขาไม่มีวันที่จะหายไปจากคุณนะคะ เขาจะต้องวนมาใน timing ที่เหมาะสม ในเร็วๆนี้เขาอาจจะมีความชัดเจนให้คุณ และเขารู้ตัวเองว่าเขาอะขาดคุณไม่ได้ อยากจะอยู่เป็นครอบครัว หรืออยากจะ commitment กับคุณ เขาก็จะต้องกลับมาคุยกับคุณในไม่ช้านะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกรกฎในช่วง กันยายนนี้นะคะ คุณกับเขาพลังงานนะคะ ไม่ใช่ดวงโดยรวมนะคะ ขอให้เปิดใจกว้างๆรับ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้เสมอสำหรับกรกฎนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ